อ่า ของใสนะครับ ค่าคือเจ็ดสิบเอ็ด มันก็น่าจะเป็นเหรียญสิบ ตามปกติ ถ้าไม่ใช่อย่างอื่น
ลองลองดู
ปึ๊กปึ๊กก็ให้
อ๋อหิน
ยาวค่อนข้างยาว อะไรวะนะ อะไรดูแข็งแข็ง
แข็ง
หินเยอะ เจอไหมครับ เจอไหม
โอ้ยปวด
ทำไมมันกว้างๆ
กลัวจะไม่ใช่เหรียญสิบอะ
เออ
กว้างจัง
กว้างแล้วเหมือนเป็นบล็อกกระดูกเสือมันอะไรแล้วมันร่วง
อืมไม่ใช่ละ
อ่า โอเคมันฝานะครับ แหม ทำเราซะได้ฝาเอ้ยฝา ลงไปโซนนู้นแหละ ไม่น่าใช่ อ่ะยังไง
บอกยาก
คาดว่า
เจ็ดสิบสี่
จะเป็นไปได้เลย
เหมือนกันเนอะ
เออเหมือนฝาเลย มันดูกว้างๆอ่ะ
อืม
ไม่แน่ลองขุดก่อน
เดี๋ยวนะ
โอ้โหฝาจริง โอ้โห ดูแล้วเครื่องดื่มเยอะแถวนี้ ชูกำลัง
แต่เด็กโรงเรียนนี้จะ
อ่ะใครมาหินอ่อนนี่ ค่อนข้างจะมีเยอะนะปกติ
อ่ะมา
คิดว่า
คิดว่าน่าจะเหรียญห้า
ไม่ใช่ฝาโอ้เออดีเหมือนกันนะตรงนี้ไม่ต้องขุดเลย เป็นหินนะครับแข็งมันร่วงแล้วมันไม่จม อ๋อสองนาทีห้าบาทโอเค นาทีละสองบาทห้าสิบ ภายในมาหินอ่อน นี่ไม่ค่อยร่วงเท่าไหร่แถวนี้ แต่ฝาค่อนข้างเยอะนะเนี่ย
เยอะมาก โอ้ขยะตาม
โอ้ฝาเยอะแยะเลย อืม น่าจะน่าจะ อ่า
จากเหรียญห้า
มาห้าไม่ห้า นี่จะห้าห้าห้า อ่า มีสิทธิ์แล้วครับ อย่าเป็นฝาแล้วกัน
อืม
อ่า โอเค ห้าครับ โอ้โหสี่นาทีได้เพิ่งได้สิบบาทโอเคก็ยังดี ไม่ร่วงเหรียญเดียว ไม่ร่วงเหรียญเดียวข้างกันเลยนะ อืม ร่วงก็ร่วงคู่เนาะ
<laughs>
ส่วนมากมีเท่าไหร่ก็ร่วงหมดถ้าร่วง ใช่เปล่า เออน่าเจอแล้วเจอแล้วโอ้
ไหน อ่ะ เจอแล้วตอนนี้
มันอยู่ข้างล่างไง
อ๋อ
เออ นั่นมันติดจริงๆนี่ใช่อ๋อโอเค
อืม เหรียญห้า
โอ้โหหมดเลยกระเป๋าเลยสิบบาท ได้สิบห้าบาทนะครับ ห้านาที เออเนี่ยยังเหมือนตะเหรียญอยู่เลยเนี่ย อ๋อ อ๋อเหรียญที่มันดินกดกับเหรียญครับ อ่าให้อีกให้อีกเป้าหนึ่งนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ได้จะตัดแล้ว สงสัยอีกเป้าหนึ่งกับว่าเป็นอะไร ตอนนี้ได้สิบห้าบาทแล้วจะพลาดหรือเปล่า นี่ค่อนข้างพลาดเยอะนะเพราะว่า อะไรฝาขวดฝาอะไรมันเยอะ
อ่ะเยอะมาก
ขยะมันเยอะ
แล้วก็เก็บขยะไปให้เขาด้วย
อืม โดยเฉพาะพวกตะปูนะเก็บออก อืม ยังดังนะแต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
อ่าเหรียญสิบ เหรียญสิบ มันมี มันมีสองโลหะ อะไรอะไร
อ่า
ม
มันีมีอาจจะเป็นเงินทองเหลืองกับทองแดงหรือเปล่า
เวลาเสียงมัน มันดังไงมันจะเหมือนเสียงมันจะสะดุดสองสองข้าง
มันเจอ อ่าอ่าอ่า
เป็นไปได้มาลองดู ใช่หรือเปล่า เราไม่จัดฉากอยู่นะครับ
นะ
<laughs>
อ่า
อ่าจริงด้วย นี่ไง
โอ้ไม่ต้องขุดลึก โอ้หนึ่งเหรียญดำเลย
มันจะมีค่าไอ้โลหะสองชนิด
เออแต่งงไอ้ที่ว่ามันหลุดตรงกลางออกอะ
น่าจะโดนเครื่องตัดหญ้า
ไอ้นี่เหรียญใหม่อ๋อ
ฝึก ใหม่
โอเคครับ อ่ะสรุปแล้วตัวนี้ได้ยี่สิบห้าบาทนะครับ อ่าคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อน อ่าเดี๋ยวดูดูด้วยอ่ะวางไม้ให้นอนเลย
วันนี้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 
อ่า
วันนี้เราได้อะไรบ้าง
เออ โอ้ได้เยอะเลยนะครับ แต่เมื่อกี้นี่ได้ยี่สิบห้าบาทเนาะเดี๋ยวจะทำคลิปสรุปทีนี้อ่าในคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ